ครับมาแล้วครับแดดมาแล้วครับ เนี่ย
นี่ปักนะ
โอ้ย ถ่ายคลิปบ่ได้ถ่าย กับหนามนะครับ มาครับพุงแล้วครับพุงแล้วตัวนี้ ปั๊ม 2 นิ้วนะครับ นะ พันตัวได้พอ
หกสิบกว่า
โอเค สูงสุดแล้วครับพันหกสิบ พันแปดสิบ หัวพันร้อยบ่ เต็มขีดสเปกปั๊มโอ้พันร้อยเลย
เต็มสเปกบ่
เออ
พันร้อย ทำนี่ละนะแม่นบ่
แม่นครับสูงสุดแล้วครับ ร้อยสามสิบโวลต์ สามพันรอบแปดแอมป์สูงสุดแปดแอมป์
เท่ากันแต่ก็ของผมเอง